สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอีโพอีเบ ลุงป้าอ้าวอาผู้เฒ่าเด็กหน่อยเนาะมื้อนี้เลาะชิมริมทาง มาไอ้หยังพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมาเลาะอีกแล้วได้มื้อนี้ก็ได้มาเลาะเบิ่งบรรยากาศกำลังตะเวนกำลังสิตกดินอยู่บ้านหนองสังเนาะ เฮาสิมาเบิ่งหยังเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อ่า อันน่ะ อ่าหั่นน่ะหมาน้อยมาทักทายสิไปหยังพ่อแม่พี่น้อยสิมาหาเก็บผักเก็บหญ้าอีกแล้วมื้อเฮาสิมาเลาะเบิ่ง สวนงาม มันมีหยังแหน่เด้อพี่น้องเด้อนี่ บ้านหลังนี้นะบ่ธรรมดาเลยปลูกอยู่กลางทุ่งนาก็มีผักผักกระทกโลกก็คือ มีมีฝักผักอันกระทกโลกเนาะภาษาไทยก็เรื่องว่า เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เขาก็จะปลูกไว้กินกินได้ทั้งใบกินได้ทั้งผลอันนี้เนาะ มะกระทกโลกอันนี้ภาษาไทยเรียกมากอย่างพี่น้องบ่แน่ ภาษาไทยเอิ้นมะอย่างอันนี้นะ นะพ่อแม่พี่น้องมะฮุงมะละกอเขาจะปลูกผักที่กินได้ทั้งหมดเลย อันนี้คือผักกระโจงคำบ้านภาษาไทยก็เรียกว่าผักกระโจงผักพายเนาะ นี่ก็จะมีมะฮุงนะ ฮอลแลนด์นะมะฮุงนี่นะเบิ่งแล้วมะม่วง ก็จะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนเบิ่งผักเบิ่งหญ้า คักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆบ่มีหยังเอ็ดก็พาพี่น้องมาเบิ่งมาเลาะเบิ่งสวน สวนก็แห้งแล้งแหน่จักน้อย แต่ก็คักหามีสระเลี้ยงปลานำดอกบัวก็บ่บานเดี๋ยวนี้นะ เขาก็เอาพระเบือผักเบือหยังให้เนาะหั่นน่ะ ทีนี้เขาจะพาไปเบิ่งรอบๆดูว่ามันมีหยังแน่ในนี่ แต่ที่ถ้ากำลังจะไปหยัง
มาเบิ้งอันบรอกโคลีจ้า
เขาจะมาเบิ่งสวนบรอกโคลีแบบนี้ว่าเขาปลูกแบบใด
จ้ามาเบิ้งสวนบรอกโคลีแล้วก็มาเบิ้งอ่าสวนเศรษฐกิจพอเพียงเจ้าคนเลี้ยงอย่างแน่
อ่ะ มันบรรยากาศมันก็อยากมืดเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
เจ้าคนเลี้ยงอย่างแน่เลี้ยงป่ามีอยู่บ่เนาะฮะ จูก็ได้รู้กันว่าเพิ่นมีอย่างมีบรอกโคลี
อ่ะไปตามไปเบิ่งบัดนี้ตามเลยดีแท้กระเลิงไปเบิ่งเลย
เลี้ยงบรอกโคลีแล้วมันจะมีเลี้ยงหมู
อ่ะ
เนาะ
อุ้ย อีหน่อย ผักแค่ผักกระปุไปโอ้ผักแค่กกน้อยๆก็เป็นแท้ๆได้พ่อแม่เบิ่ง บรรยากาศยามแลงๆบัดนี้เหมาะสำหรับการเก็บผักไปนึ่งไปลวกจิ้มกับแจ่วนึ่งใส่ป่า คักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมะเขือเพิ่นเนื้อที่ทุกเนื้อที่เพิ่นสิปลูกให้เป็นผักทั้งหมดตะไคร้ข่า ส่วนนี้ก็เอ็ดขายคือกันทั้งขายทั้งกิน อันนั้นมะฮุ่งกกน้อยๆก็เป็นมาเนาะ
ปกติก็มีปลูกบรอกโคลีเนาะ ปลูกกล้วยแล้วก็
นะ
เลี้ยงหมู
นำบรรยากาศรอบๆเรือเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิให้เบิ่งเด้อ
มีบ่อป่าเดี๋ยวเราจะพาไป เบิ่งกับกูอ่าน
บรรยากาศรอบๆคักพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านหนองสังอากาศจะเย็นๆสักน้อย ก็มีบ้านหลังกระทัดรัดพอดีอยู่ครอบครัวสามีภรรยาคักได้พี่น้อง อ่าเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อฮะนะ บริเวณรอบๆนี่มันก็จะเอ็ดเป็นเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าโคกหนองนาโมเดลประมาณซีเด้อนี่เด้อ ก็มาเบิ่งว่าโคกหนองนาโมเดลของหนองสังมันเป็นยังไง
ไปว่าเราสิไปเบิ่งหยังอีแหน่
อ่าเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งมะฮุงมะฮุงพันมะฮุงกกน้อยๆหน่วยบักใหญ่พี่น้องพี่น้องเคยเห็นบ่มึงเนี่ย ฮะนะ ส่วนคุณจอได้อันนี้นะมาลิ้นน้ำคุณจอได้มื้อนี้นะ พี่น้องอีกจุดหนึ่งเบิ่งเด้ออันนี้กุ้งอย่างอันนี้นะ มีนกเขานำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเต็มที่หนึ่ง คักกระแทมึงนี่ฮะนะพักอันนี้เพิ่นก็เพิ่นเลี้ยงหมูนำอย่าลืมเด้อไผ่สนใจเนาะมาเบิ่งงานได้เด้ออยู่สวนนั้นคุณจอบ้านหนองสังเด้อนะเพิ่นก็จะเลี้ยงหมูแม่พันธุ์ไว้ สี่ห้าหกตัวหั่นนะ นอกจากเลี้ยงหมูแล้วมันยังมีเลี้ยงป่าได้มีสระป่านำได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องมาเบิ่งมาในโคกหนองนาโมเดลนะเพิ่นก็จะขุดสระเลี้ยงป่าเบิ่งเด้อเนี่ยสระ เพิ่นก็จะขุดคลองหน่อยๆนี่ให้ป่าได้อันนั้นเนาะเบิ่งเด้อ อาจจะสั่นหน่อยเด้อเพราะว่าอันบ่มีไม้กันสั่นเนาะถือ ถือโทรศัพท์ถ่ายน่ะนะครับ มาเบิ่งกันบัดนี้เบิ่งเพิ่นจะขุด ผู้ใดอยากเบิ่งอยากเรียนรู้วิถีชีวิตแบบนี้นะมาเบิ่งได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอาไปเรียนได้เพิ่นสามารถเกิดรายได้เลยได้นี่นะ เพิ่นสามารถว่าอัน มันอยากมืดเนาะพี่น้องหาท้ายเต็กไอ้ใดอยากเบิ่ง มามืดมื้อนี้นะ สระอันนี้เพิ่นก็จะเลี้ยงปลานะปลาอู้หลายแห้งปลานะ มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นก็จะเลี้ยง มันจะมีสระปลาเลี้ยงดีอ๋อ พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องค่ะนะป่านะพี่สักกระโดกกระดี เลดี้แล้วก็แล้วมาเบิ่งป่า <laughs> มันใหญ่อยู่ป่ะเจ้า อ๋อหาหน้าป่าเพิ่นก็ได้จะพักก็อิ่มแล้วนี่นะ
เลี้ยงธรรมชาติค่ะเลี้ยงเลี้ยงบ่ได้บ่ได้คุณหัวอาหาร
เจ้าของสวนเนี่ยนี่คุณโจผู้ใดอยากเบิ่งงานศึกษาดูงานก็มาเบิ่งได้กับคุณโจเด้อบ้านหนองสังตำบลหนองสังอำเภอนาเกตจังหวัดนครพนม เพิ่นก็จะเลี้ยงแบบอิงธรรมชาติก็คือผักที่ปลูกยังไม่ได้พาไปเบิ่งบรอกโคลีเศษผักกะลีที่ตัดเพิ่นเอามาให้ป่ากิน
จ้าเขาพักพักเราบ่ได้ฉีดยาค่ะเราให้ให้ปลาให้หมูกิน
นั่นเห็นบ่
ใส่
เพิ่นเลี้ยงทั้งปูทั้งปลาสามารถมาเบิ่งได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ถ้าอยากเรียนรู้วิธีเพิ่นก็ให้ให้สอนแล้วว่าเจ้า
ค่ะ
บ่แนะนำแล้ววะ
แนะนำค่ะอย่าอย่าอย่าบ่ได้บ่ได้ถึงขั้นสอนแต่พอก็ยังบ่ได้ <laughs> ชำนาญอันใด
เออแต่เพิ่นกลับไปเรียนรู้มาหลายคือกันพี่จะเอ็ดนี่ได้
แต่ว่า จ้าก็ไปอบรมไปเบิ่งงานหยังก็ไปหลายหม้องอยู่จ้ะ
เออเพิ่นก็ไปเบิ่งงานหลายๆหม่องแล้วเพิ่นก็มาเอ็ดนี่แหละ ก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงลูกโคกหนองนาโมเดลนี่นะมันกำลังเอ็ดคักของเพิ่นก็
เบิ่งบ่ป่าพี่น้องเอ้ยนี่นะ
ค่ะการหาหาก็เริ่มค่ะ
อ่ะ หาก็เริ่มมันกำลังเป็นรูปเป็นร่างอะนะพี่น้องแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเจ้าเนาะ
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะว่าซ่าเนี่ยกะ
โอ้
หากระคุดเนาะกระคุดแหะ
จักเปอร์เซ็นต์ละเจ้านี่นะ
ปีปีแรก
มีป่าอย่างนี้นะ
คิดว่าเอ็ดอันอันโครงการนี้ประมาณจักเปอร์เซ็นต์ละนี่
น่าจะได้ประมาณเจ็ดสิบแค่นั้นแหละ
จะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเพิ่นว่าพี่น้อง
อันมองนี้ก็สิปรับลงให้ให้ให้มันต่ำกว่านี้เพราะว่า ยามมันทำปลูกข้าวหั้นนะน้ำมันจะได้ท่วมบางนี้
อ่า อ๋อ
เพราะว่า
อ๋อ
แสดงว่าเฮาอันปรับลงแล้วก็น้ำมันอันขึ้นมาแล้วปลาปลาก็สิได้ขึ้นมาหากินว่า
ยามมาพี่เน่มาถามยามมาพี่เน่
คือคือคืออยากให้ว่าเวลาเขาขึ้นแล้วให้ป่ามากินข้าวหั้นนะให้ป่ามากินอันนั้น
ง่ายๆนะ อ๋อถูกต้องเออเนาะ
โอ
ข้าว
อืม้
แต่ว่าปีที่ผ่านมาเมื่อกี้หันกะระดับระดับน้ำบ่ทื่อ
โอ
อ๋อ
น้ำขึ้นมาบ่ฮอด
เอ้อ
เพิ่งปีแรกเอ็ดนี่นะเนาะ
ป่าที่เลี้ยงเนี่ยจ้า
จ้า
ป่าที่เลี้ยงป่าอย่างในนี้นะ
หลายค่ะหลายอย่างปลานิลปลาเพาะปลา
อ๋อ
ตะเพียน
พักใบพักแต่เอาทิ่มลงเฮามันกินเนาะพี่น้องอันนี้เนาะปลากินพืช
ปลาปลากินพืชค่ะจ้า
คักอย่างว่าหั่นน่ะมันจะอิงกันไปหมดเลย
อืมยุบยุบยุบอยู่พี่น้อง
เออ
พักจัง
สามารถมาเบิ่งงานหรือมาอันนั้นนะมาขอคำแนะนำจากเพิ่นเด้อผู้ใดสิเริ่มต้นเพิ่นก็เพิ่งเริ่มได้ปีหนึ่งเนาะ
มีปูนาด้วยนะคะในนี้ค่ะ
ปูนาปูนาก็มี
จ้า แล้วเอาปูนาเอา
ห่านเพิ่นก็เอ็ดได้เจ็ดเดือนน่ะผัวเพิ่นเด้อนี่เด้อ
ว่าว่าง่ายๆคือถ้าเกิดจะกินป่าก็บ่ต้องไปซื้ออยู่ตลาด
เออเจ็ดเดือนเพิ่นว่านะโครงการนี้เอ็ดได้แล้วนะ
อยากกินบรอกโคลี
ฉันนั่งตกปลา
ก็โอเคนะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มีอย่างเดียวที่อันไปซื้อถ้าอยากกินหมูก็คือค่าหมูบ่ได้ไปซื้อเป็นกิโลจ้ะพี่น้องเอ้ย
ก็มีหอยโขงหอยโขง
<laughs> ค่าแล้วกินบ่เมิดหมูนะต้องไปซื้อว่ากิโลนี่แหละ
เอามาเลี้ยงมาปล่อยก็มีอันหอยหอยโขงหอยโขง
โอ้หอยโข่งกระปอย
จ้าเพราะว่าอยากอยากอยากให้อยากขอพันธุ์มัน
อืมเนาะแหม่แหม่ ปลาบ่ต้องซื้อ ปูนาบ่ต้องซื้อผักบ่ต้องซื้อ
เป็นไข่เนี่ย
โพเซงไข่ก็บ่ต้องซื้อพี่น้องเอ้ย
ไข่ ค่ะหัวใจไข่เป็นรายได้รายวันค่ะ
จ้า
นั่นเห็นบ่คนจะขายรายได้รายวันพวกผักหญ้านี่บรอกโคลีวันละเท่าไหร่เจ้าขายได้นี่
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งปากใกล้ๆเบิ่งปากใกล้ๆ
บรอกโคลี
ห่านแปดร้อยกว่าบาทไปดู
ถ้าลงตลาดด้วยก็ก็วันละพันกว่า
วันละพันกว่าได้นะโอ้ยมาเด้อไผสนใจเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ยุคกรุงเทพยุคไกลๆนะ
อันนี้เราบ่ต้อง
ลองอันวิธีอีแบบหนึ่งนี่นะ
โง่กับปลา
ยุคกรุงเทพก็สู้กับโควิดมาบ้านนอกแต่บ่ได้มีโควิดแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผงชูรสซื้อนะ ป่าก็ต้องซื้ออันนี้นะ
คักแค่ใด ขนาดว่าจะมีหมด
อันถ้ามันง่ายๆต้องซื้อซื้อซีนหมูนะบ่หมูนะเลี้ยงก็
ว่าจะเลี้ยงไว้หมด อ่ะพ่อแม่พี่น้องทีนี้มาเบิ่งเด้อว่าที่ให้ป่ากินนะคือใบอันนี้นะบรอกโคลีเนี่ยเพิ่นก็ปลูกวันหนึ่งนะเพิ่นขายได้วันละเป็นพันแปดร้อยหรือพันหนึ่ง เพิ่นก็จะตัดอันนี้ขายนะอันนี้มันอยากหมดเลยเนาะ ก็ นี่บรอกโคลีคือแบบใดคือก็เป็นแบบนี้เลยนี่ ก็ตัดอันนี้ขายใบมันก็มาให้ป่าเนาะพี่น้องว่าเศรษฐกิจเพิ่นพอเพียงแค่ใดรายได้วันหนึ่งต่อวันน่ะทั้งเก็บหันเก็บนี่ก็วันละพันกว่าบาท ก็ดีดีกว่าเอ็นงานอยู่โรงงานนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันอยู่นี่เพิ่นสบายเด้อพูดว่าถ้าผู้ใด เห็นคลิปนี้แล้วเกิดแรงบันดาลใจอยากเอ็ดมาขอคำปรึกษาจากจอหรือกับคุณกับใดหรืออยู่บ้านหนองสังเด้อเพิ่นก็จะเอ็ดสวนแบบนี้แหล้วครับ เป็นรายได้วันละพันกว่าบาทก็อยู่ได้แล้วบ้านนอกนะอาหารไม่ต้องซื้อ ก็คือข้าวไม่ต้องซื้อที่อยู่ไม่ต้องเช่า ก็วันละพันกว่าบาทมีเก็บเลยเด้อ เบิ่งเด้อครับพี่น้องถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วนะเกิดแรงบันดาลใจหรือว่าอยากเอ็ดมาถามในกับคุณกับคุณโจนะครับ ยอดนี้เพิ่นก็ขายบรอกโคลี พอหมดในบรอกโคลีเพิ่นก็จะปลูกผักไม้ขึ้นมาครับ พูดง่ายๆคือทุกวันจะมีรายได้ มีรายได้เกิดขึ้นคู่มือถึงจะอยู่ได้นะครับ เพิ่นอยู่ได้แบบสบายก็คืออยู่ในทุ่งนาที่ผู้เจ้าเอผู้เจ้าบ่ต้องเศร้าบ่หยังเลย ก็ขอบอกนะครับ ผู้ใดที่อยู่ทางกรุงเทพหรืออย่างอยากเอ็ดแบบเผินก็มาเด้อ ก็สามารถอยู่ได้บ้านเฮานะ ก็บ่ได้แออัดยิ่งสถานการณ์โควิดยิ่งคู่มือนี่พอมาอยู่แถวนี้แห้งสบายเลยพ่อแม่พี่น้องก็คลิปนี้ก็ ถ้าพ่อแม่พี่มักก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ในเด้อเพื่อแม่งเด้อเพื่อให้กำลังใจคนได้ทำคลิปได้ต่อไป เพื่อที่จะ พ่อแม่พี่น้องจะได้เบิ่งแล้วเกิดแรงบันดาลใจอยากเอ็ดนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ